ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณ
มากนะครับสำหรับการติดตามชมแล้วก็ความตื่นเต้นก็มาถึงอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันพรุ่งนี้แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับครัวคุณต๋อย
ยก
ยกทัพ
ยกทัพ
บุกเซ็นทรัลศรีราชาครับลานกิจกรรมชั้น G นะครับพรุ่งนี้แล้วนะฮะวันแรก 28 มีนาคมจัดจนถึงวันที่ 7 เมษายนเลยครับ
ห้ามพลาดนะครับคนอยู่แถวนั้นนะครับจูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนควงแขนแม่ยายกันเข้ามา
โอ้โห
1 ปีเรามาปะกันแหมแค่ครั้งเดียว
โอ้โห
นะครับผมที่เซ็นทรัลศรีราชาของเด็ดของดีเยอะแยะมากมายหวานข้าวนานาชาติอาหารไทย fusion food จัดเต็มห้ามพลาดครัวคุณต๋อย Selected ครับ
ครับ
และที่นี่เป็นที่เดียวนะครับที่ไม่มีทางพลาดได้เลยเพราะที่นี่นะครับที่เซ็นทรัลศรีราชาครั้งนี้ในการจัดครัวคุณต๋อยยกทัพจะมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยครับนี่จะบอกให้นะครับ
ครับก็
เรือรบก็ไปดูตรงฝั่งนั่นนะครับเพราะฉะนั้น
คือเราจะ มีทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมค่รับแล้วก็ที่สำคัญคือครัวคุณต๋อยเราจะปรุงสดที่นั่นเลยนะฮะวัตถุดิบมาจากทุกที่เลยครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราจะปรุงอยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชาแล้วก็นำเข้ามาอยู่ในงานครัวคุณต๋อยเลยครับอร่อยกันครับ
ใช ใช่ และก็ยังมีของดีของศรีราชาที่เอามานำเสนอกับ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็นำเสนอสู่โลกกว้าง
ครับ
ประเทศทั้งประเทศจะได้รู้ว่าจริงๆศรีราชามีอะไรดีบ้างเพราะว่าเวลาทำทุกๆครั้งเราก็ถ่ายทอดสดออกไปแล้วก็ถ่ายทอดผ่าน Facebook ผ่านอะไรของเราไปเต็มไปหมด
ครับ
ใช่ครับ
เพื่อให้เขาได้รู้กัน อันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ถ้าเกิดพูดถึงศรีราชา
อันนี้ของดีเลย
นั่นคือใช่ไหมตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว
มันเป็นของดังครับ
ใช่ไหมปลาหมึกเหรอ
สับปะรด
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือของดังดังจริง
ดังไหมฮะดังไหมฮะ
ดัง
ดังจริง
ของดังเลยศรีราชาสับปะรด
โอ้โหท่านผู้ชมทางบ้านก็ไม่ต้องปรับเครื่องรับนะครับเดี๋ยวผมจะปรับอันนี้ให้ออกไปเถอะ
อ๋อไม่ใช่
ไปไหนครับไปเถอะ
ถ้าหนูออกหนูอยู่ไหน
ก็เรื่องเธอดิ
เอาถ้าเรื่องหนูอยู่นี่ทำไมอ่ะ
โอ้แย่จริง แย่จริง เรื่องราวของสับปะรดอะถ้าเกิดพูดถึงศรีราชาไม่พูดถึงสับปะรดศรีราชาไม่ได้
ครับ
ท่านรู้ไหมประวัติศาสตร์เนี่ยกว่ามันจะสร้างชื่อคำว่าสับปะรดศรีราชาขึ้นมาได้มันไม่ใช่เวลาง่ายๆนะฮะ
ครับ
วันนี้เราจึงได้เชิญวิสาหกิจชุมชนชาวไร่สับปะรดศรีราชามาร่วมรายการกับเรา
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสำเนาสาเกทองครับ
พี่สำเนาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่สำเนาถูกต้องด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
สำเนาตัวจริง
คุณสำเนาสาเกทอง
สำเนาเป็นคนจังหวัดนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะชลบุรี
เป็นชลบุรีเลยเป็นชลบุรีเลยนะครับอยู่มาตั้งแต่เกิดโตที่นี่อะไรอย่างนี้มาตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะและทำสับปะรดมานานเท่าไหร่แล้วยังไง
ทำสับปะรดมาประมาณเกือบ50 ปีแล้วค่ะ
ฮะ
ที่ผมเพราะฉะนั้นที่ผมพูดถูกต้องไหมว่ากว่าจะดังว่าเป็นสับปะรดศรีราชาได้มันใช้เวลาจริงๆ
ใช่ค่ะใช้เวลานะ
ตอนเริ่มทำครั้งแรกเมื่อ50 ปีที่แล้วไม่มีคำว่าสับปะรดศรีราชานะครับ
ค่ะ
ไม่มีคนรู้จักนะครับ
อ๋อเหรอ
ไม่มีคน
ไม่มีครับ เล่าเลยครับ ไม่น่าเชื่อครับ
ฟังให้ฟัง
ยังเขายังไม่ได้เล่าเลย
อ๋อยังไม่ได้เล่าเลย
ฟังเขาก่อนสิฟังเขาก่อน
ครับ
สับปะรดศรีราชาจริงๆแล้วเขาชื่อสับปะรดพันธุ์ปัตตเวียนะคะ
นั่นไง
อ๋อปัตตเวีย
ค่ะ
นะ
ปัตตเวีย
แต่ทีนี้เรามาปลูกที่ศรีราชาแล้วก็ชื่อเสียงเขาก็โด่งดังขึ้นมาก็เลยเรียกกันแต่สับปะรดศรีราชา
ต่อไปเลยต่อ
แต่ชื่อพันธุ์มันคือพันธุ์ปัตตาเวีย
ปัตตเวียค่ะค่ะ
อ๋อ
เอามาปลูกนานเท่าไหร่แล้ว ที่คนที่เอาปัตตเวียเข้ามาในศรีราชาครั้งแรกนี่กี่ปี
ปลูกตั้ง โอ้ย ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองมั้งคะ
โอ้แล้ว
ค่ะ
กว่าจะดัง
กว่าจะดังอ่ะ
ค่ะ
อ๋อหนูจำได้ช่วงนั้นจำได้มีคนเอาเข้ามาจำได้
กว่าจะ
ท่านผู้ชมครับถ้าใครไม่เคยเห็นการตอหลดตอแหลอะไรที่ร้ายกาจขนาดนี้มาก่อน
หนูจำได้คุ้นๆเลยช่วงนั้นแหละ
จำได้ ขอโทษ ตอนนั้นนะครับดวงวิญญาณก็ยังไม่ได้เป็นเลยครับดวงวิญญาณยังไม่ได้เป็นมดเป็นแมงเป็นปลวกอยู่นะ
เอาเงี้ยพ่อกับแม่ยังไม่เดินเฉียวกันเลยมั้ง
ยังไม่เดินเลยครับ
พี่สำเนาอย่างในวิสาหกิจชุมชนชาวไร่สับปะรดศรีราชาเนี่ยพื้นที่ในการเพาะปลูกสับปะรดที่สับปะรดศรีราชาเนี่ยโอ้ยเท่าไหร่พี่
ที่บ้านก็ประมาณ200แล้วก็ในกลุ่มด้วยก็
อ๋อ200 ตารางวา
200ไร่ค่ะ
บ้าน200 ไร่
200 ไร่ค่ะแล้วก็รวมในกลุ่มด้วยก็500กว่าค่ะ
โอ้โห
แต่ว่ายังต้องมีมากไปกว่านี้ค่ะ
คือหมายถึงว่าพื้นที่ขนาดนี้ปลูกขนาดนี้แล้วยังไม่พอในการจำหน่าย
ยังไม่พอค่ะ
โอ้โหอันนี้เห็นว่า
จริงๆจริงๆเยอะเลยฮะถ้ามุดสับปะรดที่ศรีราชาผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า
ครับ
ร่วมหมื่นไร่มั้งผมว่าแถวนั้นทั้งหมดเป็นหมื่นไร่
ใช่ค่ะแต่ว่าของเรากลุ่มนี้ก็จะ
แต่เขาเป็นวิสาหกิจไง
อ๋อกลุ่มเขา
ค่ะค่ะกลุ่มนี้ค่ะ
เขาวิสาหกิจแต่ละคนก็จะรักษาสภาพรักของเขาและการร่วมมือกันรักษาสิ่งดีๆนี้ไว้เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นไหมเขาได้
ใช่ค่ะ
GI
ค่ะ
สับปะรดศรีราชาเป็นสับปะรดที่ได้ GI จากกรมทรัพย์นะฮะ
ครับ กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นสับปะรดท้องถิ่นเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
พื้นถิ่นอยู่ในพื้นถิ่นนี้เลยครับแล้วได้รางวัลมาตรฐาน
และ
GAP ด้วยนะครับก็คือเป็นการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
GAP เขาถึงจะให้มันมาให้ลักษณะเด่นของมันคือยังไงครับ
ถูกไหมครับ
สับปะรดศรีราชาจะต้องลูกกลมตาจะใหญ่ เนื้อจะเหลืองรสชาติหอมหวานหวานฉ่ำ
อ๋อนี่ ขออนุญาตให้ดูเนื้อดูเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะหวานฉ่ำ
สวยเลย
ทรงจะสวยนะคะสับปะรด
นะครับ
ข้อสำคัญรู้ไหมอันหนึ่งที่กินสับปะรดศรีราชาอันนี้พูดตรงๆจริงนะมันเป็นปัตตเวียก็จริงแต่มันเป็นปัตตเวียที่พอไปปลูกที่ศรีราชาและสิ่งหนึ่งที่กินเข้าไปแล้วนั่นคือมันไม่กัดลิ้นครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
มันเป็นกลิ่นหอมมีเอกลักษณ์แล้วมันไม่กัดลิ้นฮะปกติเรา
อ๋อ
ใช่
กินสับปะรดถ้าเกิดแล้วรู้สึกว่ามันซ่าๆหน่อย
แสบคือกัดลิ้น
ไม่ใช่ปัตตเวียไม่ใช่สับปะรดศรีราชา
ค่ะแต่ สับปะรดเราจะอยู่ที่ดินของเราด้วยนะคะ
ใช่
สับปะรดศรีราชา
เอาไปอยู่ที่ที่ดินคนอื่นเขาก็ไม่ให้หรอกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง
ไม่ใช่ค่ะมันอยู่ในพื้นที่ดินของเราค่ะ
การเจริญเติบโตและรสชาติที่ดีครับคุณไตรภพครับ
ก็ครับผม
ของเราจะเป็นดินร่วนปนทรายค่ะรสชาติก็จะหวานจะเนื้อจะนิ่ม
ใช่
ถ้าไปอยู่ที่อื่นก็สับปะรดมันก็รสชาติอร่อยเหมือนกันแหละ
ทีนี้
ใช่แต่มันไม่เหมือนของมันปัตตเวียเหมือนกันเนี่ยปลูกทุกที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือน ใช่ค่ะใช่
ใช่
ปลูกที่นี่เป็นอย่างนี้ถ้าไปปลูกหัวหินเป็นอีกแบบนะฮะ
มัน
ใช่
เอาของประจวบอัน
ใช่
หอมสุวรรณไงไปอีกแบบหนึ่งเลยแต่ถ้ามุตศรีราชาต้องแบบนี้ครับ
นี้ก็อีก
แต่หนูปลูกย่างทองไม่ขึ้นนะ
เหรอคุณปลูก
เดี๋ยวก่อนนะครับขออนุญาตนิดเดียวครับไปทางนู้นนะไปไหนก็ไป
พี่แล้วในงานวันที่พี่มาในครัวคุณต๋อยยกทัพวันนั้นพี่เอาอะไรมาบ้างครับ
ก็มีสับปะรดศรีราชามีสับปะรดกวน
โอเค
เนี่ย
ค่ะ
อันนี้เด็ด
มีสับปะรด
อันนี้เด็ดจริงๆ
ใช่ค่ะ
พี่อ๋อ
คือคนอื่นกวนนี่มันจะต้องกลัวอะไรรู้ไหมต้อง
มัน
เพราะอะไรครับ
กลัวเปรี้ยวกวนมาแล้วก็โอ้โหกลัวเปรี้ยวสับปะรดศรีราชาไม่ต้องกลัวเลยฮะ
ไม่เปรี้ยวค่ะ
มันมีแต่หวานเกินฮะ
ใช่ค่ะถ้าหวาน
กวนไปทุกปัญหาของสับปะรดศรีราชาคือต้องใส่เกลือเยอะๆเพราะมันหวานเกิน
ไม่ถ้าเขาหวานมากเราต้องใส่มะนาว
อ๋อ
นั่นไงเห็นไหมตลกไหม
ฮะเพื่อให้มันเกิดเปรี้ยวเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่นี่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นเราพบกันแน่นอนวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ครัวคุณต๋อยยกทัพเซ็นทรัลศรีราชาและคุณสำเนาไปด้วยอย่าลืมทำสำเนาถูกต้องไปด้วยนะจะดีมาก
เดี๋ยวเขาดูสำเนาแบบเกทอง
อ๋อเลยครับโอเคครับเซ็นทรัลศรีราชานะครับพรุ่งนี้ลานกิจกรรมชั้นจีอย่าพลาดนะครับพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ฮะ
ไก่บ้านอบสมุนไพรครับ จีนไม่ได้มีจีนเดียวที่เรารู้จักนะฮะแต่อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียว
มันอีกตำรับหนึ่งเลยนะครับ
เป็นอาหารจีนที่แบบถูกจริตหนูมาก
มันอร่อยเพราะข้าวสวยหรือเปล่า
ใช่